ชื่อแนนนะคะ เรียนอยู่ที่ ICT ค่ะ สาขานิเทศที่ศิลปากรค่ะ ปี 2 เป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นหรือว่าเป็นกลุ่มเยาวชนที่เขามีใจที่จะ รณรงค์ที่จะแบบเอาเรื่องสุขภาพมาเป็นหลัก มันช่วยให้เราคิดได้อะค่ะ คือโอเคเราอาจจะเคยคิดได้เมื่อที่ผ่านมาอะไรเงี้ย แต่ว่าแล้วเราก็ลืมมันไปนะพอมาโครงการเนี้ยมันกระตุ้นให้เรา มันฮึดอีกครั้งว่าเออเอาละเอาจริงละเอาจริงละประมาณนั้นว่าจะเริ่มทำจริงๆแล้วว่าเราจะรณรงค์อย่างเต็มที่
ชื่อทันนะคะ ทันชนกค่ะ มาจากมหิดลคณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ก็รู้สึกว่าค่ายนี้นะคะ นอกจากจะได้ความรู้แล้วมันได้หลายอย่างอะค่ะ ได้ประสบการณ์ ได้เพื่อนใหม่ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ อย่างเช่นเราทำเรื่องสั้นใช่ไหมคะ ถ้าเราไปคุยกับเพื่อนที่ทำเกี่ยวกับสารคดี เราก็ได้รู้มุมมองสารคดี ตอนแรกคิดว่าจิตอาสาก็แค่แบบ ทำเกี่ยวกับทำบริจาคเงินอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้กับเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่เมื่อวานฟังวิทยากรก็ทำให้รู้เกี่ยวกับ รู้ว่าจิตอาสาไม่ใช่การบริจาคเงินอย่างเดียว ต้องเป็นการที่เราเนี่ยลงมือทำด้วยใจของเราเองอะค่ะ ชื่อโครงการก็บอกแล้วว่า DekHealth ไม่ได้ health ไปวันๆใช่ไหมคะ จากที่มานะคะ ก็รู้สึกว่าอย่างอยู่ว่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไร ถ้าเรามาทำกิจกรรมอย่างนี้ก็คิดว่าควรจะส่งเสริมอะค่ะ แล้วก็ควรจะมีในปีต่อๆไป เพราะว่าช่วยสนับสนุนเด็กด้วยให้ทำแล้วก็ให้รู้อย่างบางคนเงี้ยค่ะ เขาไม่รู้เรื่องบุหรี่ ไม่รู้เรื่องแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ ถ้ากลับไปเราสามารถไปบอกต่อเพื่อนไปเล่าประสบการณ์ให้คนอื่นได้ฟังอะค่ะ เป็นการเหมือนส่งต่อเรื่อยๆอะค่ะ ขอบคุณค่ะ